สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับประจำวันอาทิตย์ 45 กันยายน 2567 นะครับเราก็มาได้นะครับว่าในพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีสภาพอากาศมันผือมั่งนะครับ เริ่มจากภาพพื้นที่อากาศผิวพื้นนะครับก็ยังคงเห็นตัวร่องมรสุมนะครับหรือร่องฝนเนี่ยพาดผ่านอยู่ทางด้านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ สำหรับอิทธิพลจากตัวลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มเมฆในพื้นที่ภาคใต้ก็มีค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ สำหรับกลุ่มฝนจากภาพเรดาร์ตัวอากาศชุมพรนะครับก็เห็นกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงกำลังแรงนะครับมีการปกคลุมอยู่ทางด้านของจังหวัดระนองพังงาและก็บางส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับในช่วงเวลาต่อไปนะครับ สำหรับผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับเห็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางนะครับปกคลุมอยู่ทางด้านของจังหวัดกระบี่นะครับตรังนะครับแล้วก็บางส่วนของจังหวัดพัทลุงนะครับก็กลุ่มฝนในช่วงเช้าวันนี้ก็ยังคงมีเข้ามาได้นะครับในช่วงเวลาต่อไปนะครับ ในช่วงของรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดเลยว่านะครับวัดได้ 34.9 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ 23.5 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ สำหรับรายงาน ปริมาณฝนสถานี24ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ตี 7 โมงเช้าของเมื่อวานถึงตี 7 โมงเช้าของวันนี้นะครับก็มีฝนกระจายตัวค่อนข้างดีนะครับคือมีฝนตกแดงแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปถึงจังหวัดนราธิวาสเลยนะครับ ส่วนปริมาณเนี่ยยังคงอยู่ในฝนของเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่นะครับแล้วฝนที่มากที่สุดเลยว่าเนี่ยอยู่ที่อำเภอสะเดานะครับจังหวัดสงขลานะครับวัดได้ 32.2 มิลลิเมตรนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนได้หลายพื้นที่นะครับเรามีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับ สำหรับเกณฑ์การกระจายของฝนเนี่ยตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีถึงจังหวัดนราธิวาสเนี่ยจะมีเกณฑ์อยู่ใน ช่วงของ 60% ของพื้นที่นะครับเรามีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 23-27 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 30-33 องศาเซลเซียสนะครับวันนี้ก็ให้ พี่น้องประชาชนนะครับระวังอันตรายที่มาจาก ฝนตกหนักนะครับลมกระโชกแรงไว้ด้วยนะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมนะครับบริเวณอ่าวไทยวันนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับห่างฝั่งออกไปเนี่ยทะเลคลื่นสูงได้ประมาณ2เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองสูงได้มากกว่า2เมตรนะครับก็ขอฝากพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับช่วงนี้ก็ต้อง มีความระมัดระวังในการเดินเรือมากขึ้นนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ มาถึงคาดหมาย สภาวะอากาศจะวันข้างหน้านะครับระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 กันยายน 2567 นะครับ ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตอนบนเนี่ยฝนก็มีได้ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งได้ด้วยนะครับเช่นเดียวกันกับภาคใต้ ฝั่งตอนล่างนะครับมีฝนได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 21 กันยายนนี้นะครับเรามีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับ สำหรับการรายงานพยากรณ์อากาศภาคใต้ของวันนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากพี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ของเราไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวง